สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเอเซียทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอเซียทอโต้มีรถแนะนำนะคะน่าใช้นะคะ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรถอีโคคาร์นะคะ สุดประหยัดน้ำมันนะคะ ได้เป็นแบรนด์ Honda และคันนี้นะคะที่สำคัญนะได้ตัวท็อปด้วยและได้ปีใหม่ๆไปใช้ด้วยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะเป็น Honda City นะคะ 1.0 RS Turbo นะคะท็อปสุดในรุ่นนะคะ มากับโฉมสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นตามหารุ่นหายากนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาต้องรีบจัดแล้วนะคะ เหลือคันเดียวในสต็อกตอนนี้เลยนะคะ ก็ได้ปี 2020 นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งไปแค่ 120,000 โลเท่านั้นเองนะ รายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราพาไปรับชมอย่างแน่นอนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตัวรถด้านหน้าของเขาเลยนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้านะคะแบบ Full LED นะคะ ตัวโคมไฟนะ ใสๆ สวยๆ ไม่มีรอยร้าว รอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ให้ครบเลยนะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแบบรังผึ้งนะคะ แบบนี้นะคะ มีโลโก้ RS นะคะ โลโก้ Honda ครบเลย ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะคะ เลข63ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของตัวล้อนะคะล้อของเขาก็จะได้เป็นล้อนะคะล้อแม็กนะ two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะคะ ปี 2024 นะคะ ตัวดอกยางสภาพดีมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆเลย body ตัวรถด้านข้างนะคะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีหายากด้วยนะ และกระจกของเขานะคะ ก็เป็นพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถได้ดีมากๆเลย ตัวคิ้วนะคะกระทรงกระสาดนะเราติดตั้งให้ครบเลยนะคะคันนี้ และฟิล์มนะคะ เราก็ติดตั้งให้รอบคันนะตัวกระจกของเขาก็เป็นกระจก Honda แท้นะคะ มือเปิดก็ได้เป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลย เดี๋ยวเราพามาดูคร่าวๆนะคะ ด้านในนะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะ ด้านข้างก็จะได้เป็นแบบเบาะหนังกึ่งเบาะผ้านะคะ ตัวเบาะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้อย่างแน่นอนก่อนส่งมอบนะคะ คันนี้ก็เพิ่งแรกเข้าเลยยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ทำสปานะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีดำนะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะตัวโครงสร้างให้ดูเลยนะ รถเรานะคะเดิมๆแน่นอนนะ ประวัติศูนย์นะคะ รถมือเดียว มือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพนางฟ้าสุดๆ ดูตัวเม็ดอาร์นะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลึกๆแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กับสีหรือว่ากอไม้เลย และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของน็อตกันต่อนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ทุกจุดเลยนะ รถเราไม่มีนะคะ ถอดอารมณ์อะไรนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะ นั่งได้หลายคนนะคะ เบาะตอนที่2นะคะ เดี๋ยวเรื่องของเบาะนะคะ เราเก็บงานให้นะคะ เราเก็บงานให้ทุกจุดแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับปลั๊กนะคะสำหรับเป็นpower outlet นะคะสำหรับชาร์จเนาะขนาด 12 โวลต์นะคะ มาให้ถึง 2 จุดเลยสำหรับชาร์จ USB นะคะ ชาร์จได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวเบาะก็ไม่ฉีกขาดนะคะ ไม่ช้ำไม่ยับไม่ย่นนะ สภาพก็ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวสปอยเลอร์สีดำนะคะ เราติดมาให้ด้วยนะ ตัดกับตัวรถได้ดีมากๆ โลโก้ Honda นะคะ โลโก้ City หรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ RS อยู่ครบเลยนะ มาพร้อมกล้องถอยด้วยนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟทับทิมเราก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเก็บของต่อเลย ค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย คันนี้เป็นสภาพแรกรับนะคะ ขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นนะ เป็นสภาพแรกรับนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ เราก็มีมาให้นะตัวยางอะไหล่นะคะนี่ซีลทางมะพร้าวนะคะ เดิมๆโรงงานเลยบอกเลยว่ารถเรานะคะ สภาพเดิมๆหาซื้อไปตรวจเจอนะคะ ว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้หรือตีลังกามานะคะ ทางเราซื้อคืน เต็มจำนวนนะคะ และพี่ๆดูน็อตนะคะน็อตเดิมโรงงานทุกจุดนะคะตัวฝากระโปรงนะ ด้านหลังนะคะ เดิม sealer เดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้นะไม่มีถูกแกะถูกอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นรถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ body ตัวรถอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ เงามากเลยนะ แล้วก็ตัวเสาอากาศของเขานะคะ จะได้มาเป็นแบบครีบฉลามสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถดีมากๆเลยอ่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาดูโครงสร้างรถฝั่งนี้กันบ้างนะ เดี๋ยวหาว่าเปิดให้ไม่ดูทุกจุดนะคะนี่ เราเปิดให้ดูทุกจุดเลยนะคะ รีวิวกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ เผื่อลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถดูคลิปเราได้เลยนะคะ เผื่อไม่มีเวลามาดูคลิปเต็มเนาะ เผื่อไม่มีเวลามาดูรถนะคะ ตัวจริงนะคะ ก็สามารถดูผ่านคลิปแบบนี้ได้เลยนะคะ อยากดูตรงไหนนะคะคอมเมนต์แจ้งได้เลยนะในคลิปนะคะ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติมแน่นอนนะคะ แต่ก็ในคลิปก็ถือว่ารีวิวค่อนข้างละเอียดนะคะ ด้านในก็กว้างๆประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของ ถาดรองเท้านะคะ เราก็มีมาให้นะพรมถ้าอยากได้นะคะ เดี๋ยวเราแถมให้ด้วยเลยนะเป็นพรม diamond cut นะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ สภาพดีนะ เดิมๆนะคะ ไม่เคยถอดไม่เคย เปลี่ยนใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะ ตัวเบาะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะ สภาพโอเคเลย เป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนนะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างสักนิดนึงนะ ตัวน็อตเดิมๆไม่มีกระดิกนะคะ ไม่เคยถูกถอดนะคะ สติกเกอร์นะคะ ความดันลมยางนะอยู่ครบเลยนะคะนี่ กระจกพับไฟฟ้านะคะคันนี้นะคะ แล้วก็มีระบบปรับเลนกระจกให้เรียบร้อยนะคะ เป็น central lock นะคะ ระบบก็เป็นออโต้นะคะ ระบบกระจกนะ แล้วก็กุญแจนะคะ ได้เป็น smart keyless นะคะ กดปุ่มนะคะสตาร์ทได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะคะคันนี้นะ ห้องเครื่องเงียบนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีขับนุ่มขับสบายนะคะ ออกต่างจังหวัดชิลๆเลยสบายนะคะคันนี้พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็น multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย รับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็มี cruise control มาให้ได้ใช้งานด้วยนะคะ เรียบร้อยเลย ตัวนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ มีด้ายสีแดงนะคะ แบบนี้นะ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงนะคะ สวยๆเลยอ่ะ เลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ 129,421 กิโลนะคะ จอก็ได้เป็นจอนะคะ touch screen เดิมโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ USB ได้นะคะ ฟังวิทยุ FM AM รับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ แล้วก็ได้กล้องถอยมาด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ก็ได้เป็นแอร์ปรับออโต้นะคะ หน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เราก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ เข้าเกียร์ง่ายสบายนะคะ นุ่มลื่นไม่สะดุดเลย แล้วก็ในส่วนของpower outlet นะคะ เรามีมาให้นะคะ ขนาด 12 โวลต์นะคะ แล้วก็ ตัว USB นะคะ เรามีมาให้เสียบถึง 2 จุดเลยนะ ครบเลยนะคะคันนี้นี่ ตัว กระจกนะคะ กระจกแต่งหน้านะคะ เรามีมาให้ครบนะ ทั้งสองฝั่งนะคะนี่ แอร์แบ็กเราก็มีให้นะคะ เรื่องระบบความปลอดภัยนะคะวงไฟเปิดปกติเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่ารถค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย ห้องเครื่องของเรานะคะ ก็คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะคะ ถือว่าเป็นเครื่อง 1,000 Turbo นะคะคันนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็สภาพห้องเครื่องนะคะค่อนข้างใหม่เลยนะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลนะคะ แล้วก็ไม่มีหนูแทะสายไฟนะคะ สภาพเดิมๆแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเช็คค่า CCA แล้วเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะ คันนงคันหน้านะคะ ตัวน็อตสภาพเดิมนะคะ ตัวน็อตนะคะ แต้มสีนะคะ ครบเรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะ แล้วก็ดูฝากระโปรงหน้านิดนึงนะคะ ก็ตัวน็อตสภาพเดิมนะคะ ฝั่งกงฝั่งแก้มหรือว่าจะเป็นตัว sealer นะคะ เดิมทั้งหมด แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีไม่กรอบไม่ร่อนแน่นอน สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะ สภาพเครื่องนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ เดิมๆทั้งคันนะคะ บอกเลยสภาพนางฟ้า เดี๋ยวก็รอปรับให้แน่นอนนะคะ เรามี checklist ให้ก่อนส่งมอบนะคะ ทั้งหมด 270 จุดทั้งภายในภายนอกเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศนะคะ ครบเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงนะ ก็ ติดต่อหาเอเซียได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูรายละเอียดตัวรถนะคะ ก็ทักแชท inbox นะคะ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ซื้อสดนะคะ คุยกันได้เลย เรามีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแน่นอน หรือใครซื้อสดนะคะ ก็มีเล่มพร้อมโอน หรือว่านะคะ ลูกค้านะคะ อยากดูรถจริงนะคะ เบื้องต้นวิดีโอคอลกับเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนนะ ตัวรถก็ประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นเจ้า Honda City 1.0 RS Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,000 cc นะคะ คันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆแล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะคะ พี่ๆซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้แน่นอนนะ ได้ปี 2020 นะคะ สีขาวมุกได้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวตามหาเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารุ่นนี้นะคะ ก็ทักแชท inbox ได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวรถเก๋งดีๆ ให้รับชมอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ